รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ช่วงบุญญาภาวนา ขออนุโมทนาบุญกับ ข้าวตราฉัตร บริษัท แอล พี เอ็น Development จำกัดมหาชน สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนรายการระเบียงบุญทุกท่าน พบกันทุกครั้ง เรายังคงมีธรรมะโดยพระอาจารย์ชื่อดังมามอบให้ ตบท้ายด้วยมงคล สามสิบแปด ประการ และโลกทัศน์ธรรมทัศน์ หลังการสวดมนต์ไหว้พระ เราไปเริ่มปฏิบัติกันเลยนะคะ การสวดมนต์ทำให้มีสมาธิ มีสติ มีความสุข ทุกจางหาย การสวดมนต์ทำให้นอนหลับสบาย จิตจะคล้ายได้เข้าเฝ้า พุทธองค์ ณ บัดนี้ใคร่ขอเชิญทุกท่านตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระโดยพร้อมเพรียงกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ เวชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันเทธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปา โยทาขินายโยอัญชเลกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตโลกัสสติ วิปัสเสสนามาตุจักขุมันตาสสิเรมโตสิขิสปินามาตุสัพพพุทธานุกัมปิโนเวสพุสนามาตุนาหาตกาสตปัสสิโนนามาตุกกุสันตาสมารเสนาปมาติโนโกนาคมนาสนามาตุพระมนาสวุเสมโตกาสปัสสนามาตุเวปโมตาสสะปฏิอังเกรสาสนามาตุสกยปุตตาสสิเรมโตโยอิมังธรรมมเทเสติสัพพทุกขาปโนทนังเยจาปิเนพุทธาโลเกยถาพุทธังวิปัสสิสุงเตชนะอภิสุนามหันตาเวตสารทาหิตังเทวมโนสานังยังนามาสันติโคตมังเวทจรณสัมปันนังมหันตังเวตสารทางเวทจรณสัมปันนังพุทธังวันทามโคตมันติ
ช่วงบุญญาภิวัฒน์ ขออนุโมทนาบุญกับ เซเว่น อีเลฟเว่น All Online ห้างใกล้บ้าน อุ่นเครื่องจิตใจด้วยการสวดมนต์ไหว้พระแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลามาปฏิบัติสมาธิภาวนา พร้อมรับฟังธรรมะกันต่อเลยนะคะ จากท่านเจ้าอาวาสวัดบรมสถล หรือวัดดอนกรุงเทพ ในหัวข้อที่สำคัญมาก ความไม่ประมาทค่ะ ธรรมะคือแสงทองของชีวิต ธรรมะคือดวงจิตผุดผ่องใส ธรรมะคือกำแพงป้องกันภัย ธรรมะคือนาวาใหญ่สู่พระนิพพาน ณ บัดนี้ใครขอเชิญทุกท่านตั้งใจฟังธรรมะโดยพร้อมเพรียงกัน
เจริญพรญาติโยมสาธุชนสำหรับวันนี้ ก็อยากจะฝากธรรมะเป็นข้อคิดเตือนใจ ในช่วงเวลา สั้นๆว่า ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ ทุกคนอยู่ด้วยความลำบาก ก็อยากจะเตือนสติว่า ใครที่ มี พออยู่พอกินก็ควรจะแบ่งปัน แล้วก็สิ่งสำคัญคืออย่าประมาท ช่วงนี้ใครช่วยใครได้ก็ควรมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในทางพุทธศาสนาในพระเจ้าตรัสไว้ในมงคลข้อที่ ยี่สิบเอ็ด เรื่องความไม่ประมาทในธรรม มีอยู่เจ็ดประการก็คือ หนึ่ง อย่าประมาทใน ในวัย เดี๋ยวนี้ไม่ไม่จำกัดว่า วัยเด็กวัยผู้ใหญ่วัยคนแก่ พอไวรัสโควิด สิบเก้า นะเด็กก็ติดผู้ใหญ่ก็ติดคนแก่ก็ติด ก็สามารถเสียชีวิตได้ ทุกคนนะท่านอย่าประมาทในวัยอย่าหลงระเริงในวัย วัยความเป็นหนุ่มเป็นสาวพอผ่านไปแล้วมันไม่สามารถย้อนอดีตได้ใครทำอะไรได้ที่เป็นความดีก็ต้องรีบทำ ประการที่สอง อย่าประมาทในเวลา เวลาเนี่ยสำคัญมากโดยเฉพาะคนที่รู้ว่าชีวิตคนเรานี่เหลือเวลาน้อย อย่างเราเห็นจากภาพข่าวทีวีหลายๆช่องซึ่งเป็นภาพสะเทือนใจ เป็นภาพที่มารับญาติที่ป่วยติดโควิด แล้วก็ไม่ได้กลับมาอีกเลยนั่นนะ อยากจะย้อนอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะขอโทษอยากจะกล่าวอะไรก็ไม่สามารถจะกล่าวได้แล้ว เพราะว่า เวลาตรงนั้นไม่มีอีกแล้ว ให้เราเราคิดว่าเวลานั้นสำคัญกับทุกชีวิต ให้ความสำคัญกับเวลา คนเราจะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มที่การพัฒนาตัวเองด้วยเวลา ถ้าเรารู้จักเวลาไม่ประมาทในเรื่องเวลาหรือว่า รู้ว่าเวลามีค่าให้เราคิดว่าชีวิตเราสั้น สมมติว่าวันนี้เราจะอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมง ให้เราคิดว่าใครมีความสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา แล้วเราลึกถึงคนนั้นมากๆนะนั่นแหละเราจะใช้เวลาแบบไม่ประมาท เรียกว่าอย่าประมาทในเวลา ประการที่สาม อย่าประมาทในชีวิต ชีวิตก็คือความเป็นไปหรือความเป็น มีลมหายใจ ทุกวันนี้โชคดีแค่ไหนที่เรายังมีลมหายใจอยู่ นึกถึงพ่อถึงแม่นึกถึงเจ้าของลมหายใจในช่วงนี้เราอาจจะท้อเรื่องเศรษฐกิจท้อเรื่องการใช้ชีวิตไม่ได้พบปะผู้คนมีความเครียด มีความระหวาดระแวงมีความตื่นตระหนกมีความกลัว แม้แต่ข่าวที่เราเสพเสพมากบางคนก็จนจนตื่นตระหนกแล้วก็กลัวข่าว เฟกนิวก็มีเยอะแยะมากมายฉะนั้นถ้าเราจะเสพข่าวอะไรเราก็อย่าเพิ่งตระหนก ให้ตระหนักให้มากๆนะใช้ชีวิตแบบระมัดระวังมากขึ้น เรียกว่าอย่าระแวงแต่ให้ระวัง อย่าตระหนกแต่ให้ตระหนักมากๆอันนี้ประการนี้เรียกว่าอย่าประมาทในชีวิต ทุกคนมีชีวิตแล้วทุกคนก็ต้องตายแต่ว่าเราก็ยังไม่อยากจะตายตอนนี้ อยากจะใช้ชีวิตทำความดีเพราะว่าการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพระพุทธเจ้าถือว่าโชคดีที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นะ เพราะมาสร้างบารมีมาสร้างความดี ประการต่อมาอย่าประมาทในความไม่มีโรค พระพุทธเจ้าตรัสไว้เนี่ยซึ่งถือว่าพระองค์ใครไม่มีโรคเนี่ยเป็นลาภอันประเสริฐอโรคยาปรมาลาภา อย่างพระอาจารย์นั่งคุยกับโยมอยู่ตอนนี้ ส่วนตัวพระอาจารย์เองก็มีหลายโรคกันนะ แต่ก่อนไปบรรยายก็ไม่เคยได้ไปหาหมอวันหนึ่งปวดท้ายทอยบ่อยๆบ่อยๆเอ๊ะนอนก็น้อยจำวัดก็น้อย ไปโรงพยาบาลปรากฏว่าไขมัน สามร้อยสามความดันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เบาหวานหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนักเข้าไปอีกไปหาหมอ สุดท้าย เราก็ต้องมาดูแลตัวเองนะใครไม่มีโรคอะไรเป็นลาภอันประเสริฐอย่างยิ่งฉะนั้นเวลามีอะไรก็แล้วแต่ สำคัญคือสุขภาพร่างกายกับสุขภาพใจต้องมาก่อน ถ้าสุขภาพกายดีสุขภาพใจก็ดีสุขภาพใจดีสุขภาพกายก็ดีเช่นเดียวกัน ประการ ต่อมาอย่าประมาทในการทำงาน เดี๋ยวนี้ใครมีงานทำนะ ถือว่าโชคดีที่สุดนะที่มีงานทำ ถึงจะโดนลดลดเงินเดือนบ้าง หรือว่าจ่ายครึ่งหนึ่งบ้าง บางทีนี่ตกงานโดยไม่รู้ตัวบางคนผ่อนบ้านผ่อนรถจะโดนยึดทุกสิ่งทุกอย่างก็เศร้าก็ทุกข์ก็เครียด ก็ให้เราตั้งยึดอยู่ในหลักของพระพุทธเจ้าว่า ของทุกอย่างเป็นแค่สมมุติและอาศัยมันใช้อยู่ในตอนเรามีชีวิตอยู่ แต่ก่อนเราก็มาแต่ตัวนะ เสื้อผ้าก็ยังไม่มีนะ บ้านรถโทรศัพท์หรือเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ต่างๆเนี่ย มันเกิดมีมาภายหลัง มันหายไปได้สักวันหนึ่งสถานการณ์ดีขึ้นมันอาจจะกลับมาใหม่ได้ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะ อย่าประมาททำงานให้เต็มที่ทำงานด้วยความขยันขันแข็งทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตถ้าเราทำอย่างนี้ได้เนี่ยเจ้านายก็รักถ้าเขาพิจารณาคนออกเราจะไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาคัดออก ขยันซื่อสัตย์ ประการ สุดท้ายประการต่อมาอย่าประมาท ในการเรียนรู้ โรคระบาดโควิด สิบเก้า ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของโลกอันอย่างหนึ่งที่จะหาทางป้องกันและแก้ไขสักวันหนึ่งเขาก็ต้องป้องกันแก้ไขได้แต่ตอนนี้เราต้องป้องกันตัวเองก่อนก็คือไม่ให้ประมาทอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเป็นการเรียนรู้ทุกอย่าง และประการสุดท้ายอย่าประมาทในการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ มีหน้าที่พ่อแม่ก็เป็นหน้าที่พ่อแม่ให้ดีมีหน้าที่ลูกก็ศึกษาเรียนรู้เชื่อฟังพ่อแม่ ให้ดีเคารพพ่อแม่เคารพครูบาอาจารย์เคารพเจ้านายลูกน้อง ใครมีหน้าที่อะไรเพียงแต่รู้หน้าที่ตัวเองและไม่ทำให้หน้าที่นั้นผิดพลาด นั่นแหละคือคนปฏิบัติธรรม มีหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จท่านได้กล่าวไว้ว่า คนเราจะทำอะไรให้ดีแค่รู้หน้าที่ทำตามหน้าที่ไม่หลีกเลี่ยงหน้าที่ไม่ทำเกินหน้าที่และก็ไม่ก้าวก่ายหน้าที่ของใครนั่นแหละคือคนรู้หน้าที่วันนี้ก็ขอฝากธรรมะ เป็นข้อคิดสะกิดใจและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่อยู่ในยามยากลำบากแบบนี้ ก็ใครมีมากช่วยคนอื่นได้ คนนั้นได้บุญมากช่วยมนุษย์ด้วยกันก็ได้บุญมากช่วยสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญมาก แบ่งปันมีน้ำใจเกื้อกูลซึ่งกันและกันนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกงดงามและมีเมตตาธรรมต่อกันขอเจริญพร
วันนี้ปรางรัตน์มีข้อคิดเรื่องโลกมนุษย์มาฝากให้ทุกคนทุกท่านนำไปพินิจพิจารณากันสักหน่อยนะคะ ว่า โลกมนุษย์ คือที่สุดของแดนเกิด สุดประเสริฐมีทุกอย่างร่วมประสม มีสุขทุกข์มีบุญบาปยากอุดม คนโง่งมฆ่าตัวตาย เสียดายแทนค่ะ ช่วงบุญญาภิรมย์ ขออนุโมทนาบุญกับบริษัท ซี พี เมจิจำกัด ลูกอม Fisherman's Friend รสเชอรี่ วันอาทิตย์ที่สองของเดือนอย่างนี้ทางรายการก็มีมงคล สามสิบแปด ประการมามอบให้และในวันนี้นะคะจะเป็นข้อที่ ยี่สิบเจ็ด โดยท่านพระครูเกษมวรกิจเจ้าอาวาสวัดถ้ำผาจมจังหวัดเชียงรายในเรื่องของการมีความอดทน ไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชีวิตดีนั้นต้องมีซึ่งมงคล ช่วยดานดลให้ประสบพบสุขสันต์ สามสิบแปด วิธีการทำครบครัน ทุกคืนวันจะสำราญทั้งกายใจ จากนี้ไปใคร่ขอเชิญทุกท่านร่วมพิจารณาหลักมงคล สามสิบแปด ประการโดยพร้อมเพรียงกัน
ขึ้นต้นก็คงจะเอาขันติปรมังตะโปติติฆา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญมากเรื่องความอดทน ความอดทนเป็นเครื่องประดับของนักพจน์ ความอดทน เป็นเครื่องประดับทั่วไปกับคนทั่วไป ถ้าคนมีความอดทนแล้ว คนนั้นจะมีแต่ความดี มีแต่ความถูกต้องอยู่ในหัวใจ ถ้าคนไหนขาดความอดทน คนนั้นเหมือนขาดความดีไปเลย ไม่มีอะไรดีอยู่ในใจของคนไม่มีความอดทน อดทนนั้นอดทนต่อความลำบาก อดทนกับความกรากรำ อันนี้เราก็พอจะทนได้ง่ายอยู่ อ่าเหมือนบังคับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก แต่อดทนต่อความเจ็บใจนี่ รู้สึกว่าคนเราจะปฏิบัติไม่ค่อยได้เท่าไหร่นัก แต่เมื่อเราอยากจะให้ชีวิตของเรา อยู่ในทางที่ดี ไม่ให้ไปในทางที่เสียหาย นี่แหละเราจึงมีความอดทนเป็นเครื่องประดับใจของเราไว้ อดทนต่อความเจ็บใจ อย่างที่สิ่งแวดล้อมอยู่ใกล้เราอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องกระทบเมื่อเรามีตามันก็ต้องกระทบตามีหูกระทบหูมีจมูกมันกระทบจมูกมีลิ้นกระทบลิ้นมีกายกระทบกาย แต่การกระทบของเรามันก็เกิดได้สองอย่างหนึ่งสิ่งที่พอใจ สองสิ่งที่ไม่พอใจ สิ่งที่ไม่พอใจนี่นะที่นี่ อ่ามันก็เป็นทุกข์สิ่งที่พอใจมันก็ทุกข์เหมือนกันถ้าพูดตามแบบสุดๆนะในชีวิตของเราทุกข์ เพราะความดีใจทุกข์เพราะความเสียใจ ถ้าเราวางจิตไว้เป็นกลางๆไม่ดีใจไม่เสียใจ มันก็น่าจะดีมากๆโลกบังธรรมรักชังบังนิพพาน ถ้าเราไม่มีรักไม่มีชังเราก็สามารถเปิดประตูพระนิพพานได้ อันนี้ขอฝากเป็นข้อคิดพิจารณาให้ท่านทั้งหลาย และเป็นข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจว่าโลกบังธรรมรักชังบังนิพพาน ทำยังไงเราจะไม่รักทำยังไงเราจะไม่ชังนี่ต้องมีความอดทนนะนะ อดทนนี่จึงเป็นอุดมมงคลในชีวิตของพวกเราทุกทุกท่าน ไม่ว่าท่านจะอยู่สถานการณ์ณที่ใด ถ้าขาดความอดทนอย่างเดียวเท่านั้นชีวิตนี่ ก็ถือว่าไม่ดีเลย ถ้าใครอยากจะให้ดีก็ต้องมี ความอดทนไว้ในใจตลอด นะทุกสิ่งอย่างผ่านมาแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแล้วก็ผ่านไป อย่ายึดทุกอย่างให้ปล่อยวางทุกสิ่งทำจิตให้นิ่งแล้วก็สบาย อันนี้ขอฝากเป็นข้อคิดพิจารณาไปเพียงแค่นี้เจริญพร
หวังว่าสารธรรมในวันนี้จะเป็นที่ถูกใจคุณผู้ชมบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ และปรางและจะกลับมาร่วมบุญกับทุกท่านใหม่ในเช้าวันอาทิตย์หน้า โดยจะขอลาด้วยโลกทัศน์ธรรมทัศน์ที่สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดอกบัวคู่ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ชีวิตเมื่อตื่นตาขึ้นมาในยามเช้าตื่นมาอย่าท้ออย่ามีเสียงอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเบื่ออย่าได้พูดคำนี้กับตัวเองอย่าให้ใครได้ยินเสียงนี้เด็ดขาดถ้าเราเปล่งเสียงนี้แสดงว่าเราแพ้แล้วจึงอยากจะขอกล่าวเป็นเครื่องเตือนใจว่าตื่นมาอย่าหน้าเศร้าอย่าหงอยเหงาอย่าเจ้าจุกอย่าระทมอมความทุกข์อย่าคลุกคลุยทอดหุยหนาตื่นมาตั้งหน้าชื่นยิ้มระรื่นชื่นอุราแน่วแน่แก้ปัญหาด้วยมือขาปัญญาเอ่ยตื่นมามีความหมายว่าเรายังมีชีวิตอยู่ตื่นมาอย่าหน้าเศร้าอย่าไปทำหน้าเศร้าดอกไม้เนี่ยเขารอพระอาทิตย์ขึ้นดอกบัวเนี่ยแม้แต่อยู่ใต้น้ำก็พยายามรับแสงพระอาทิตย์ทั้งๆที่เย็นอยู่ใต้น้ำพยายามจะรับแสงพระอาทิตย์เพื่อจะบานในวันต่อๆไปดอกไม้ทุกดอกก็บานคนเราตื่นมาอย่าหน้าเศร้าอย่าหงอยเหงาอย่าเจ้าจุกอย่าระทมอมความทุกข์อย่าคลุกคลุยทอดหุยหนาตื่นมาตั้งหน้าชื่นยิ้มระรื่นชื่นอุราแน่วแน่แก่ปัญหาด้วยมือขาปัญญาเอ่ยอย่างนี้ถือว่าตื่นมาคุ้มค่าราคาคน
เกิดมา เป็นมนุษย์ และพบพุทธศาสนา เป็นบุญ หนุนนำพา จงรู้ว่าเพราะบารมี จงทำแต่กรรมดี เสริมบารมีทุกวี่วัน กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล กรรมดี ที่สร้างสรรค์ สู่สวรรค์ นิพพานแล